รู้จักศาลเจ้าพ่อจุ้ยไหม
จักครับ
รู้จักครับ
รู้จักรู้จัก
รู้จักค่ะ
รู้จักครับ
เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปไหว้ศาลพ่อจุ้ยนะ โอเค โอเค
น้องๆอยากทราบประวัติของศาลพ่อจุ้ยไหมจ๊ะ
ค่ะ
อยากปะเดี๋ยวพี่พาไป
ไม่มีใครเกิด
มีตั้งแต่ยังไม่มีใครเกิด
ไม่เขามีสร้างศาลอยู่นี่มานานเลยใช่ไหม
อืมมีมา
อย่างนี้ก็เป็นร้อยปีแล้วเด็ก
พันปีร้อยปีพันปี
ศาลนั้นคือศาลอะไรคะ
ศาลเจ้าพ่อ จุ้ยกับเจ้าพ่อกุมกัน สององค์
ถามว่าเจ้าพ่อปู่จุ้ยนานไหมนานมาก นานตั้งเกิดมาก็มีแล้วเนี่ย เกิดมาจำความได้ไงมีแล้ว ตัวเล็กๆเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอะไรก็ไปขอน้ำมนต์ที่ศาล
ท่านอ๋อท่านก็เล่าให้ฟังท่านเป็นทหาร
ถ้าที่ป่วยก็จะจะมาหาเรา มันเป็นความเชื่อของคน
แล้วก็โดนฆ่าตายแบบประหารชีวิตน่ะ
แต่พี่เชื่อเลย
โดยที่ท่านไม่ผิด
พี่บนพี่สาวเราถูกรถชนเลยอ่ะ
โดนใส่ร้าย ท่านก็เลยมาอยู่ที่ศาลเจ้าเนี่ยท่านเป็นเป็นทหารแล้วในในใต้ถุนศาลน่ะเป็นวังเลยทหารมาได้เต็มเลย
ขาจะเดินไม่ได้เลยอ่ะแล้วทีนี้บัตรทองเขาอยู่เกาะสมุยเขาใช้สมุยรัฐไม่ได้เลย พี่บนพ่อปู่เลยให้เขาทำเรื่องบัตรทองสำเร็จแล้วมาที่นี่ไม่ต้องเสียสักบาท
มีตะเข้ด้วย
เพราะว่าเมื่อเดือนสิบสองลอยกระทงอ่ะจะมีหกทุ่มมันเขาจะมีเห็นจระเข้ลอยขึ้นมา แต่คนเขาเห็นกันนะแต่นี่ไม่เห็นเนี่ย
ของเจ้าคุณปู่กุมภกันนี่ก็เป็นยักษ์ เพราะว่ามาทีหลังท่านท่านมาคล้ายๆเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยมาเจอถูกอกถูกใจก็มาอยู่ ท่านชวนให้อยู่ก็อยู่กันอะไรอย่างเงี้ย มาตอนเด็กเล็กๆที่เกิดที่นี่ก็ก็มีศาลเจ้าแต่ว่าคือหลังไม่ใหญ่นะหลังไม่ใหญ่เหมือนปัจจุบันนี้ เป็นหลังเล็กๆแล้วเวลามีงานละครเขาเรียกละครศาลเจ้างานปี ก็จะไปเอาเพราะไอ้ใบมะพร้าวอ่ะ มาทำเป็นเพลงต่อ ให้ละครเล่น ละครเขาก็จะนั่งล้อมวง
แล้วก่อนนั้นแม่แม่เป็นร่างของท่านอยู่ไปรับไปรับร่างอยู่แล้วแม่มาเสียตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรับเพราะว่าท่านยังไม่ลงใคร อันนี้ก็ของเจ้าพ่อกุมกันเจ้าพ่อจุ้ยเขามีสองเจ้าพ่อ
ใครต้องการจะบนอะไรกับองค์ไหนก็บนไปอะไรอย่างเงี้ยอยากได้สิ่งใดเราบนองค์ไหน องค์ไหนช่วย ก็ออกชื่อองค์นั้น หรือเราจะ แก้บนทั้งคู่รวมกัน ก็ได้ แต่ถามว่าความอภินิอภินิหารเป็นยังไงคนละรูปแบบ ของเจ้าคุณปู่กุมภกันนี่ก็เป็นยักษ์ เป็นท่า ยักษ์ เป็นแบบละครเป็นตัวอะไรอ่ะ ต้องพูดถึงทศกัณฐ์อะไรอย่างนั้นอ่ะ งานเปลี่ยนอย่างนั้นเจ้าพ่อปู่จุ้ยก็เป็นเจ้าพ่อปู่เป็นคนแก่ โบราณโบราณ เวลาประทับทรงก็ นุ่งกระโหลงบางทีก็นุ่งกางเกงจีน แล้วก็เอามาห้อยบ่า อย่างเงี้ยเสื้อมาใส่
บนแบบคนยืมเงินไปไม่ได้ให้แล้วก็ แล้วบนแล้วก็ ก็ได้เงินเหมือน เหมือนที่เราบนไว้
ก็คือก็สำเร็จทุกอย่าง
สำเร็จทุกอย่าง
ตอนนั้นที่ลูกตกน้ำตายค่ะก็บนก็บนปู่เจ้าพ่อปู่ไว้ไก่ตัวหนึ่งขอขอให้ลูกขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยพอพอบนปุ๊บจับขาได้ปั๊บเลยอะไรเงี้ยก็เลยว่าเออได้ขึ้นมาแต่ว่าบนก็คือให้ได้แต่รอดไม่รอดไม่รู้นะ แล้วไปอยู่โรงพยาบาลมาสามวันแล้วก็เสีย
พังศาล ประตูไปรื้อแกเมา นะแล้วก็คนทรงอ่ะเขาก็ทักมา พ่อมึงอ่ะสักวันหนึ่งคอจะหักตาย นะ เราก็นึกว่าพ่อเราไม่ได้ขึ้นต้นหมากต้นไม้อะไรคอจะหักอ่ะ
ใช่
นะ ก็พ่อไปโผล่หน้าต่าง ตกหน้าต่าง
ตกหน้าต่างคอหัก
ทิ่มลงมาเลยคอ
คอหักแบบโลก
แล้วก็มีอภินิหารแบบว่า ก่อนนี้น้ำในคลองนี่มันจะแห้งนะก็มีการจับปลากัน อาจารย์ ไปจับปลามาก็เป็นปลาช่อนเอามาขังใส่ถุงขัง ที่บ้านที่บ้านมีนักชานติดกันเป็นบ้านหลังใหญ่แล้วนักชานด้านกลาง เอามาขังไว้เกิดอภินิหารวิ่งโจงเพลง พอออกมาดูปรากฏว่าเหมือนคนเดิน เดินรอบบ้านรอบมาชาน เช้าคุณก็ต้องเอาปลาไปปล่อยที่หน้าศาลตามเดิม คุณก็บอกว่า เป็นปลาของที่หน้าศาล ไม่ให้มาจับ แล้วคนที่ไปจับมาก็หายดี
คนแถวข้างนอกเขาไม่เชื่อไงแล้วเขาหน้าแล้วจะแดดจ้าอย่างเงี้ย แล้วฝนที่ไหนก็จะมีอ่ะแล้วเขาก็เลยบนขึ้นมา แล้วจำไม่เท่าอะไรหัวว่าฝนก็ตกลงมา โอ้เราขนลุกกันเราขนลุกกันเป็นแถวเลยนะเวลาฝนตกมา คนอื่นเขาก็มาบนคนฝั่งนู้นเขาก็มาบนนะไม่ใช่ว่าที่นี่ที่เดียวนะเพราะว่าพ่อปู่เนี่ยขึ้นขึ้นทุกที่เพราะว่าคนนับถือจ้านแถวนี้เขานับถือหมด
ตำนาน ศาลเจ้าพ่อจุ้ยนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ตาม แต่ก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนวัดจำปา และทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ห้าสี่สามสอง
ฝนตกภายในชั่วโมงเนี่ยเขาจะบนหัวหมูร้อยหัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่ายังไม่ถึงชั่วโมงแล้วฝนตกลงมา แล้วเขาก็ไม่แก้ตามแม่บนตอนศาลมี มาแก้ละครมั่งมีหัวหมูมาถวายมั่งแล้วมีอะไรมาถวายแล้วแต่ แต่นี่ที่คือว่าแก้บนไม่เคยแก้ในงานคือสำเร็จทักอาทิตย์นึงก็แก้เลยพอรู้ว่าผลสำเร็จก็แก้เลยไม่เคยติดค้างเพราะไม่ชอบติดค้าง พอติด